เค สวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าถนอมสายตานะครับสำหรับ Infinix Note สามสิบ นะ ขั้นแรกเราก็ไปที่ตั้งค่านะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นสว่างจ้าเลยนะครับ แสบตามากเลยนะ ตรงแบบนี้นะ โอเค ก็ไปที่การแสดงผลและความสว่างนะครับ กดเข้าไปตรงนี้เลยนะ นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นคำว่าถนอมสายตาตรงนี้นะครับ เห็นไหม พอกดปุ๊บมันจะออกเหลืองๆหน่อยนะ อันนี้ถนอมสายตาดีมากเลยนะครับ เห็นไหม มันจะออกเหลืองๆนิดนึงนะ เห็นไหมครับ เมื่อกี้มันจะเป็นขาวสว่างจ้าเลยนะ เดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะ เนี่ยมันจะเป็นขาวๆนะครับ ออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับ มีแสงสีฟ้าแสบตามากเลยนะ ผมจะปิดนะครับ อ่า ผมจะเปิดถนอมสายตาเนี่ย มันจะซอฟต์ลงนะครับ เห็นไหม มันออกเหลืองๆนะ นะครับ เนี่ยมันเป็นขาวๆนะครับ ปึ๊บ เนี่ยมันออกเหลืองๆนะครับ อันนี้ถนอมถนอมสายตาดีมากเลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังยังไงถ้าอยากสอบถามอะไรก็กดไลค์ด้านล่างได้นะครับ เอ้ยคอมเมนต์ด้านล่างได้นะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you.